สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ได้รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ พลังงานออร่าที่แม่หมอส่งให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะคะ เอาละค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามที่มาเม้นอะไรก็ตามนะคะ แม่หมอได้อ่านแล้วก็ส่งพลังบวกให้ทุกคนแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะคะ ฟ้าร้องทั้งวันเลยทั้งคืนเลยใช่ไหมคะ วันอาทิตย์นะคะ อ่า แม่หมอเสี่ยงไพ่มานะคะ ก็คือนะคะ ได้ความสว่าง การหาหนทางแห่งความสว่างของคุณนะคะ เอ่อ แม่หมอก็เลยตั้งคำถามว่านะคะ ด้วยแรงอธิษฐานพลังศรัทธาในตัวคุณนะคะ ส่งผลให้จักรวาลหรือโลกของเราเนี่ยค่ะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลนะคะ หรือว่าโลกนะคะ จะเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณในเร็ววันนี้นะคะ ด้วยแรงศรัทธาอธิษฐานในตัวคุณที่มีต่อจักรวาลที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ จะเหวี่ยงอะไรเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ด้วยพลังงานแห่งความศรัทธาด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ ที่คุณ ยึดเหนี่ยวยึดถือเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้คุณในทุกๆวันนะคะ จะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณนะคะ โชคดีความโชคดีอะไรมาให้คุณ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูนะคะ ขอน้อมจิตน้อมใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เพ่งเล็งมาที่กองไพ่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นสื่อกลางใน การอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ โอเคค่ะ สาธุนะคะ โอเคค่ะ เรามานะคะ สับไพ่กันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ด้วยแรงอธิ ด้วยแรงอธิษฐานและพลังแห่งการศรัทธานะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือ ศาสนาใด พระเจ้าองค์ใดนะคะ จักรวาลรับรู้ จักรวาลอยู่ข้างคุณเสมอ โลกพร้อมที่จะอยู่ข้างคุณเสมอนะคะ มาค่ะ ตัวตนของทุกคน ว้าว The Chariot เป้าหมายนะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆ การเริ่มต้นดีๆนะคะ คุณตอนนี้จิตใจคุณดีมากนะคะ ขึ้น Queen of Cups แสดงว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีพลังงานบวกดีแล้วนะคะ เริ่มมีพลังงานบวกดีแล้วนะคะ ถ้าขึ้น Queen of Cups ไพ่ใบแรกค่ะนะคะ สามดาบนะคะ สามดาบนะคะ ความเศร้าเสียใจ ความทนทุกข์ทรมานกับบางเรื่องนะคะ ที่ไม่ได้ดั่งใจ เศร้าระทมหม่นหมองนะคะ เศร้าระทมหม่นหมองเลยบางท่านแบบ เศร้าแบบเครียดมาก จำไว้นะคะ ถ้าคุณเครียดเมื่อไหร่นะคะ จักรวาลก็จะห่างไกลจากคุณนะคะ เรารู้แหละว่าบางคนก็หาทางออกไม่ได้นะคะ เมื่อคุณเข้ามาฟังแม่หมอคุณก็ คุณได้รับชัยชนะค่ะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดอีกแล้วนะนะคะ หนึ่งดาบหมายถึงว่า ชัยชนะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของคุณนะคะ คุณได้ก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้นออกมาแล้วนะคะ คุณได้ก้าวข้ามความเจ็บ ดู และโลกใบใหม่ของคุณที่สดใสกำลังก่อตัวขึ้น จักรวาลออกมาบอกเลยนะคะ จักรวาลก็คือ The World นะคะ จักรวาลออกมาบอกว่า จะพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ คุณอย่าได้ลังเลไปเลย อย่าได้คิดหน้าคิดหลัง จงตัดสินใจให้ดี ความลังเลจักรวาลก็จะเวลาจักรวาล จักรวาลจะหมุนรอบตัวทุกคนนะคะ หมุนไปหมุนมาจักรวาลไม่มีการหลับการนอนนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพลังงานนะคะ เขาไม่ใช่ เอ่อ เขาไม่ใช่มนุษย์อะค่ะ ไม่ได้ ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟแบบพวกเรานะคะ อ่ะละค่ะ The Hermit นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจยังไม่ได้ ให้กลับมาดูใจของตัวเองว่าคุณจะไปทิศทางไหน ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ จักรวาลบอกว่านะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณกลับมาดูใจตัวเอง ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไร เมื่อคุณได้กลับมาดูใจตัวเอง ตัว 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 ตัวเองหรืออะไรต่างๆ ตั้งคำถามแล้วได้ข้อสรุปแล้ว เมื่อนั้นนะคะ แรงอธิษฐานของคุณจะเกิดขึ้นแบบ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะค่ะ ต่อค่ะ The Temperance คุณไม่ต้องกลัว การเปลี่ยนแปลงของคุณได้เริ่มต้นแล้วนะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอได้เหวี่ยงมาให้คุณแล้วนะคะ เหวี่ยงอะไรเราไม่รู้นะ แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะขึ้น The Temperance ดวงตาที่สามเปิดแล้วนะคะ จักรวาลได้เปิดตามองเห็นสิ่งที่คุณร้องขอ ศาสดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การ สามเหรียญนะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ บางท่านอาจจะได้ทำงานไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ในบริษัทต่างชาติก็ได้ บางคนกำลังเจรจากับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ลืมไปว่าวัน <laughs> วันนี้กรีดไม่ได้ญาติอยู่นะคะ ทุกคน แต่แต่เราก็ แต่เราความ จักรวาลจะเบี่ยงนะคะ โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ นี่คือจักรวาลนะคะ ทุกคน คุณ คุณชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วทุกคนนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็สามเหรียญนะคะ การเจรจาคุณอาจจะแบบว่าแรงดึงดูดของคุณเจรจากับพระเจ้ากับ กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แล้วท่านก็มองเห็นคุณว่าพลังบวกคุณมีเต็มแล้ว คุณเหมาะสมที่จะได้รับโชคลาภเงินทอง สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน The Tower The Tower หมายถึงว่าสิ่งมันจบแล้ว สิ่งที่คุณแบบ บล็อกตัวเองไว้ คุณบล็อกตัวเองให้อยู่ในแบบสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แต่ตอนนี้จักรวาลบอกแล้วว่ามันจบ The Tower คือคุณเห็นไหมคะ ตึกใหญ่ๆที่มันพังทลาย มันจะพังแบบ แป๊บเดียวในชั่วข้ามคืนแบบนี้ค่ะนะคะ The Moon นะคะ ความ ความเป็นกังวล ความคิดมากคิดเยอะ ถ้าคุณเป็นกังวลคิดมากคิดเยอะ ให้ย้อนกลับดูใจตัวเองนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูใจตัวเอง อยู่ในตัวเองแบบว่าคิดก่อนนะคะ วิเคราะห์ตรึกตรอง ถ้าคุณกังวล ถ้ากังวลแล้วหาทางออกไม่ได้ ให้เดินออกมาข้างนอกนะคะ หรือดูอะไรที่มันร่าเริง คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ขึ้น King of Cup นะคะ ขึ้น King of Cup คุณเป็นคนที่เยียวยาตัวเองได้นะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีพลังบวก Energy ในทางบวกดีมากเลยค่ะนะคะ คุณพร้อมจะเป็น The Fool นะคะ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด คุณมี Energy พลังงานบวกดีแล้วค่ะ ความคุณต้องการเป็นอิสระ คุณก็จะได้เป็นอิสระ ความคิด แต่ว่าบางท่านนะคะ ก็มีนะคะ แบบว่ามีโดนพันธนาการอยู่ ไม่กล้าไปไหน ไม่กล้าออกจาก comfort zone นะคะ เมื่อคุณยังอยู่ใน comfort zone ของคุณนะคะ เพราะว่าคุณกลัว ถ้าเมื่อไหร่กลัวเราจะไม่กล้านะคะ ลองก้าวออกมานะคะ ก้าวออกมา ลองก้าวออกไป สมมุติว่าวันนี้คุณอยากไปช้อปปิ้ง แต่บางทีนอนนอนไปดูอะไรไปเลื่อน เลื่อนโซเชียลไปก็ขี้เกียจแล้วอะไรเงี้ย ให้คุณกล้านะวันนี้คุณกล้าออกไปตามที่คุณอยากจะไป แค่นั้นคุณก็เก่งแล้วนะคะ วันนี้กล้าวันที่สองเพิ่มขึ้นมาอีกแบบนี้นะคะ แล้วชัยชนะของคุณจะเกิดขึ้นค่ะ ชัยชนะคืออะไรคะ นะคะ ชัยชนะในด้านการงานนะคะ หกไม้เท้า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับแน่นคุณแน่นอนนะคะ เป้าหมายสิ่งที่คุณหวังนะคะ แรงอธิษฐานจักรวาลได้เตรียมพร้อมส่งให้คุณแล้วด้วยแรงอธิษฐานและคุณศรัทธา คุณจงเชื่อมั่นว่าคุณจะได้ คุณจะได้ แต่ถ้าคุณบอกว่า ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพ้อฝันเพ้อเจ้อ แบบนี้คุณจะไม่ได้เลยนะคะ จักรวาลก็จะ ไม่มอบสิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันต้องได้ ฉันได้ มันเป็นของฉัน ไอเนี่ยมันเป็นของฉัน เงินจำนวนเนี้ยมันเป็นของฉันนะคะ คุณก็จะมีความสุข มีทุก มีทั้งบ้าน มีทั้งรถ มีทั้งอาณาบริเวณทุกอย่างนะคะ ใครที่อยากทำอสังหาริมทรัพย์ยังทำได้เลยนะคะเนี่ย พอขึ้นมันขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ มันขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ ความสำเร็จสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ความสำเร็จสมหวังนะคะ สิ่งแรงอธิษฐานสิ่งที่คุณร้องขอไปนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ดั่งปาฏิหาริย์ ดั่งคุณเป็นนักมายากลนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ดั่งเช่นคุณ คุณเห็นนักมายากลไหมคะ เขาเสกดอกไม้ เสกเงิน เสกทองอะไรเงี้ย แล้วคุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดีหรือรักแท้ที่ดีนั่นเองนะคะ หุ้นส่วนที่ดีหรือรักแท้ที่มามอบให้คุณบางคนอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก แต่ตอนนี้แล้วเงินทอง แล้วเงินทองก็จะเข้ามาหาคุณ โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เราไม่รู้ว่าโชคลาภอะไรนะคะ แต่เป็นโชคแบบฟลุกๆ แล้วก็โชคทางด้านการงานที่เข้ามาประเดประดังให้คุณนะคะ เมื่องานเยอะเงินก็เยอะ เมื่องานน้อยแต่ได้เงินเยอะก็มีนะคะ คุณจะมีคนที่เข้ามานะคะ ช่วยเหลือคุณ หรือว่าอยู่ข้างกายคุณให้คำแนะนำในด้านการงานของคุณนะคะ มีคุณมีเพื่อนที่รู้ใจ มีมิตรแท้ มิตรแท้ดีกว่ามิตรหลอกลวงนะคะ นะคะ มิตรแท้ดีกว่ามิตรหลอกลวงนะ มิตรหลอกลวงไม่ดีเลยนะ เดอะสตาร์ คุณเตรียมพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนใหม่ คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ คะ คุณเตรียมพร้อมหรือยังความก้าวหน้า The Temperance นะคะ คุณเตรียมพร้อมที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือยังคะ เพราะ The Star เกิดขึ้น The Star คือสิ่งใหม่ๆที่จักรวาลจะมอบให้คุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเตรียมพร้อมแล้วค่ะ นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณมองฉันพร้อมมาเลยมาเลยนะคะ King of Swords คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนกล้านะคะ ผายมือรับแบบ ถือมือนึงถือดาบมือนึงบอกเชิญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณนะคะได้เดินออกมาจากบางท่านยังไม่ได้เดินออกมาจากความเศร้าหมองนะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆมันก็ดีแหละ แต่มันทำให้คุณแบบว่าหมด passion การหมด passion ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเราเรามีความรู้สึกไม่อยากกับสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เราเดินออกมาดีกว่า แล้วคุณจะเจออะไรคะ ถ้าเราเดินออกมาแล้ว ดีไปเล แล้วคุณจะเจอความมั่นคง ความมั่นคง ถ้าคนหวังนะคะ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอน ถ้าคู่รักนะคะ คุณจะเจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีดูไบเลยจ้า บอกเลยนะคะ เศรษฐีดูไบเลยนะจ๊ะ นะคะ การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อ่ะ ต่อไปจ้านะ <laughs> ทุกคน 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 ทุกคนดูนี่ ชีวิตคุณนับจากนี้คุณต้องล้างพลังงานนะคะ สิ่งใหม่ๆ ความรักนะคะ คุณไม่ต้องกลัวตัวตนของคุณคือ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ สิ่งที่งดงาม เหมือนคุณแบบว่า ถ้า ถ้าคุณมีหนี้นะคะ ลูกหนี้จะนำหนี้มาใช้ แต่ถ้าเป็นความรักนะคะ รักเก่าๆเดิมๆจะกลับมา หรือรักครั้งใหม่แต่คนที่มีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะคะ แต่เป็นรักที่ดีๆ รักที่สวยงามนะคะ แต่ถ้าเป็นงานก็คืองานสมมุติว่าคุณทำงานออน อ่า ทำงานเกี่ยวกับ อ่า ดูแล ดูแลแบบ อ่ะ สมมุติว่าคุณทำงานเป็นทนายความใช่ไหมคะ แล้วก็พอ พอเป็นทนายความคุณอยู่ในบริษัทสำนักงานทนายความ แต่คุณหมด passion ในสำนักงานทนายความนี้ คุณก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์ นะคะ เป็นวิทยากรแล้วก็รับเป็นทนายความส่วนตัวให้กับคนอื่น แบบเนี้ยเขาเรียกว่าสิ่งเก่าๆเดิมๆจะกลับมานะคะ งานเก่าๆนะคะ จะกลับมา หรือว่านะคะ รักใหม่ๆ ลูกหนี้จะนำเงินมาให้คุณ สิ่งสดใสสวยงามคุณดูสิคะ ดอกไม้พรั่งพร้อมไปด้วยดอกไม้นะคะ สิ่งดีๆกำลังก่อตัวเริ่มขึ้นแล้ว และที่สำคัญ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับนี้แล้วค่ะทุกคนจ๋า The Emperor กับ The Empress นะคะ ราชาและราชินี อันนี้คือจักรพรรดิ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเป็นนักบริหารจัดการ ความเป็นคุณนาย ความเป็นยิ่งกว่าคุณนายอีกนะคะ แล้วใครอยากมีน้อง มีน้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมา คือไพ่นี้ล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไพ่สองตัวนี้ขึ้นมานะคะ คือทุกอย่างจบ ไม่เคยเจอไพ่แบบนี้เลยนะคะ เกิดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดมาหลายครั้ง เขาไม่ได้เกิด เขาไม่ คือแม่หมอเปิดมาหลายรอบนะคะ แต่เขาจะอยู่ห่างกัน แต่เนี่ยออกมาพร้อมกันเลย ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณณปัจจุบันนี้แหละค่ะ นะคะ เป็นคู่ที่ดีที่เหมาะสม นับวันยิ่งจะเพิ่มพูนซึ่งกันและกัน เราเคยเหนื่อยเคยยากมาด้วยกันคิดแบบนี้นะคะ แล้วบางทีถ้ามีอารมณ์อ่ะ ก็อย่าเอาเข้าไปในบ้านนะคะ ถ้ามีอารมณ์แบบว่าในที่ทำงานบางคนแบบอยู่ในที่ทำงาน แต่ว่ากำลังบางคนออกมาจากจุดจุดที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จุดที่ทำไม่ให้คุณสบายใจเรียบร้อยแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณ The Star The World คุณจะกลัวอะไรเล่านะคะ The Temperance นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เงิน โทษทีค่ะนะคะ โชคลาภแบบฟลุกๆก็มานะคะ ทุกคน โชคลาภแบบฟลุกๆแล้วเป็นเงินก้อนโตด้วยนะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ ถ้าคุณคิดไม่ออกด้วยแรงอธิษฐานของคุณนะคะ พลังศรัทธาในตัวคุณทำให้คุณได้รับนะคะ พลังศรัทธาบางคนมีความลังเลอยู่ใช่ไหมคะ พลังศรัทธาในตัวคุณ คุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในการงาน The Chariot ก็ออกมา คู่รักก็ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ คู่รัก อ่ะ อ่ะ ให้คู่รักหน่อยนะคะ แล้วก็นะคะ ออกมาเยอะมากนะคะ แต่ระวังไม่ได้ การงานนะคะ การงานต่อไปนี้ชีวิตการงานก็จะรุ่งโรจน์นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ สี่ไม้เท้ากับหกไม้เท้านะคะ นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยแรงอธิษฐานและศรัทธาชีวิตนี้ คุณจะมีแต่ความสุขจนแก่ชรานะคะ อันนี้คือ the best the best เลยนะคะ the best ด้วยแรงอธิษฐาน และบุญที่คุณสร้างไว้และด้วยแรงศรัทธาที่มีในตัวของจักรวาลของโลกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะคะ และท่านก็ได้เหวี่ยงแรงนี้มาให้คุณแบบเต็มอิ่มแบบฉ่ำๆแบบ the best เขา เขาเรียกว่าโชคดีพัดพัดโชคดีบวกโชคดีเลยอะค่ะ เพราะโลกโลกคือจักรวาลแล้วก็ชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแปลงและโยกย้ายมาในทางที่ดีแล้วนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ มันได้จบลงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอึดอัดผูกมัดกับคุณไว้นะคะ ความลังเล ความ ความลังเลในตัวคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ คุณไม่ศรัทธาแต่มันได้จบลงแล้วนะคะ ความคิดมากนะคะ ไม่ใช่คิดมากค่ะ กังวลเฉยๆนะคะ ความกังวลแต่คุณก็ได้เดินมาออกออกมาจากความกังวลนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ อันนี้คือไพ่ร้ายนะคะ ไพ่ร้าย The Tower ก็คือการพัง การจบบางคนออกจากงาน บางคนธุรกิจล้มละลาย แต่ตอนนี้คุณได้สร้างก่อร่างสร้างตัวแล้วนะคะ สร้างตัวใหม่แล้วนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นเหมือนราวปาฏิหาริย์ เพราะคุณเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เป็น เป็นนักสู้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณนะคะเป็นอัศวินที่นำพาทุกคนที่นำพาลูกน้องลูกทัพนะคะไปนะคะ ไปในสู่สิ่งที่คุณปรารถนา คุณได้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ ธุรกิจใหม่มีการต่อรองคุณชนะ คุณได้รับชัยชนะแม้มันจะยากลำบากก็ตาม และนะคะ คุณมีลูกน้องที่ดีภรรยาที่ดี นี่คือไพ่ดีอีกกองหนึ่ง อีก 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 ไม่ใช่อีกกองค่ะ อีก อีกอันหนึ่งนะคะ เพราะว่ามือเราจับไม่ถึงนะคะ เราก็เลยทำ ทำสองอันนะคะ นี่คือสิ่งดีๆอีกอันหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งใหม่ๆ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ นี่คือไพ่ร้ายนะคะ ความลังเล การยึดติดไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซน รู้สึกกลัว กลัวทุกอย่าง แต่คุณหายกลัวแล้ว เพราะมันได้พังทลาย คุณเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมคะ อยู่ดีๆ บาง บางคนอ่ะ ไม่ ไม่อยากออกจากงาน แต่มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น timing ช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ แม้คุณจะมีคุณค่ามากแค่ไหนกับที่ทำงาน ให้จำไว้ว่าเขาก็หาคนอื่นแทนคุณได้ แต่ที่บ้านของคุณนะคะ ไม่มีใครหาคนอื่นแทนคุณได้ แต่ในสถานที่ทำงานต่อให้คุณทำดีแค่ไหน เขารักคุณแค่ไหน เมื่อคุณออกไป เขาก็เป็นคนอื่น เขาก็หาสามารถหาคนอื่นมาแทนคุณได้ แต่ที่บ้านของคุณ คุณมีคุณสมมุติว่าคุณเป็นลูกคนเล็ก อ่ะ เขาไปหาลูก เขาอาจจะแบบมีน้อง มีลูกคนเล็กเพิ่มขึ้น แต่เขาก็ไม่สามารถตั้งชื่อนี้นามสกุลนี้ให้กับเขาลูกคนเล็กของเขาได้ ใช่ไหมคะ ไม่มีใครแทนคุณได้แน่นอน เพราะลูก สี่ห้าคนอย่างเงี้ย นั่นไม่มีใครเหมือนกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าที่ทำงานเมื่อคุณออกไป เขาก็หาคนอื่นมาแทนคุณได้ แต่ที่บ้านของคุณนะคะ ไม่สามารถมีใครหา หาแบบ เอ้ย นี่คนนี้เหรอ นี่เอ้พ่อโตเหรอ คนที่หนึ่ง คนที่สองไม่มีค่ะนะคะ ก็จะมีแค่คนเดียวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็มามอบความสุขนะคะ ในเช้าเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส The best and the best and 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 รับพลังงานบวกๆไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย แล้วเจอกันตอนเย็นค่ะ ฟ้าร้องมากเลย สวัสดีค่ะ